หนูหวายหนูหวายพี่น้อง โอ้ หนูหวายหางยาวหนูหวายหางยาวพี่น้อง โคตรงามเลยหลังนี่พี่น้อง โอ้ นี่อาจจะเป็นหนูหวายเด้อตัวนี้เด้อ หนูหวายหางยาวเด้อตัวนี้เด้อนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนาะพี่น้อง9แต้มเนาะ หนูพานอาจจะมีอยู่6แต้มเนาะ โมเมนนะสวยงามเลย สวยงามเลยเกาแต้มพี่น้อง เกาแต้มเบาๆ นี่นะ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายเบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้อง มีนาสิมายามกับดักตัวหนูพี่น้องว่ามันสิมานบ่พี่น้อง มาแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย มาแต่เช้าๆมาลองรุ่นมาเนาะว่ามันสิมานบ่พี่น้องไป เดี๋ยวเราไปยามเบื้องหลังนี่ก็พี่น้อง มันสิมานบ่ มันบ่มานก็เป็นหยังเนาะเข้าป่าเข้าดงนี่คือเก่านี่พี่น้อง อยู่ป่าอยู่ดงนี่พี่น้อง ป่าดงตอนนี้ฝนกำลังสิตกพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราไปยามเบิ่งกลับ let's go ไป ลองรุ่นลองรุ่นลอง โอ้ โดนแล้วบัดนี้ โดนแล้ว หนูยังหนู โอ้ หนูทองขาวหนูทองขาวพี่น้อง โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วแต้มแรกแหกมันแต้มแรกแหกมัน โดนแล้วโดนแล้ว โดนคักโดนแน่พี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง หนูหวายหนูหวายพี่น้อง โอ้ หนูหวายหางยาวหนูหวายหางยาวพี่น้อง โคตรงามเลยหลังนี่พี่น้อง โอ้ แข็งตึงเลยแข็งตึงเลย หนูหวายหนูหวายหนูหวาย โอ้ตอนนี้ฝนกำลังตกแห้งพี่น้อง แต่มันหนูหวายมันหนูหวายพี่น้อง โอ้โห ฝนตกจับมาพุทธจักชิลี่เท่าใดเด้อ ตอนเช้าเด้อ ของวันที่11เนาะฝนตก จะรีบฝนกันได้พี่น้องเลย มันมาเด้อมันมาเด้อไปติดตามต่อไปหนูวายหนูวาย มาพี่น้องมา เอาพี่น้องมาตอนนี้ก็ บ่าวพุดได้ ยามไปที่เฮบห้อยแล้วพี่น้อง ยามแล้วก็ อะไร ยามแล้วก็สิมาอัน นั่นพี่น้อง มาอัปเดตว่าสิได้จักโตพี่น้อง มาเบิ่งเนาะ ว่ามันสิมานบ่ มันสิได้พอแจวอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ตอนนี้ฝนก็ได้หยุดตกไปที่เฮบห้อยแล้วพี่น้อง ฝนหยุดตกแล้วบ่าวพุดได้เปิดคลิปเนาะ แต่ว่า บางล้างบางนั่งกับบ่าวพุดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนื่องจากว่าฝนมันตกอยู่นี่ ยามคาฝนไปเลยพี่น้องยามกับดักตัวหนู มาตอนนี้ก็ บ่าวพุดก็สิมา <coughs> สรุปเนาะสรุปผลมื้อนี้ว่า มันสิมานหรือมันสิบ่มานเนาะว่ามันสิได้จักโตเนาะ มาลองลุ้นลองเบิ่งกันเนาะว่าการใส่กับดักตัวหนูอยู่ป่าดงพงไพรเนาะ นี่แหละบ่าวพุดใส่ป่ามีป่าโกยป่ามีหยังครบสุดเลยพี่น้อง มีหลายทรัพยากรหลายกระเหาะกระแต ภูพา ภูพานสะออสะเอิ้นมันยังก็มีเนาะเอ้า บ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งหนูไปเบิ่งกระเหาะกระแตบ่าวพุดว่ามันสิมีจักโตจักโตปะ Let's go ไปเลย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะเบิ่งธรรมชาติหน่อยหนึงเนาะ เบิ่งธรรมชาติหน่อยหนึงแล้วมาเบิ่งหนูเนาะ ตามมาเรื่อยๆพี่น้องตามมาเรื่อยๆ เรียบร้อยพี่น้องนี่หมานบ่หมานบ่พี่น้องจักแต้มมานี่ มีอยู่9แต้มเนาะพี่น้องเนาะ กองเป็นอันลาดเลยพี่น้องนี่ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะยามเบิ่งนับเบิ่งเนาะตัวนี้อาจจะเป็นหนูหวายเด้อตัวนี้เด้อ หนูหวายหางยาวเด้อตัวนี้เด้อนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนาะพี่น้อง9แต้มเนาะ หนูพานอาจจะมีอยู่6แต้มเนาะ บ่แม่นนะ5แต้มเนาะหนูทองขาวมี1มีกระจอนพรอีกตัวหนึ่งเนาะนี่กระจอนพรกระจอนปีดกระจอนพรนี่แหละนี่ นี่พี่น้องหมานบ่หมานบ่พี่น้องมาแล้วมาแล้วพี่น้อง นี่ บรรยากาศอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่ บรรยากาศชิวๆธรรมดาธรรมดาพี่น้องนี่ ป่าดงพงไพรนี่ นี่สรุปเป็นที่ห้อยแล้วเนาะสรุปเนาะตัวนี้เนาะแม่นได้แล้วเนาะ นี่ สรุปเด้อตัวนี้เด้อ เรียบร้อยพี่น้องเป็นที่ห้อยแล้วมาเลยโบมานกับ9แต้มพี่น้อง9แต้มเบาๆนี่ ใช้เบิ่งเลย9แต้มเบาๆนี่ จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้พุดบ่าวภูไท ได้มีกำลังใจให้คลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ พี่น้อง ได้แล้วประมาณ9 โมงพี่น้อง นี่เดี๋ยวเราสิมา ทำการใส่ถุงเมืองเนาะนี่ เก้าแต้มพี่น้องเลย มื้ออื่นมื้อฮื้อให้มันมานเด้อนี่ มานบ่มานบ่พี่น้อง เอาจังใดจังใดกะ ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้พุดบ่าวภูไทเด้อได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเข้าป่าเดินดงแล้วก็ไปใส่กับดักตัวหนูตัวหอกตัวแต่ตัวพานเนาะเอ้า มันมานสำได้เอาสำนั่นเนาะได้สำได้เอาสำนั่นเนาะถือว่ามื้อนี้ก็ ถือว่ามานอยู่พี่น้อง มานอยู่พี่น้อง สิเว้าหลายยายห้างเนาะ เอาผมก็ได้มาจบคลิปก็สิลงมือเลยพี่น้องเอ้ย ได้มาจบคลิปนี่ นี่ เต็มเลยเต็มคาราเบลเลยพี่น้อง เต็มคาราเบลเลย เก้าแต้มเก้าแต้มพี่น้องเต็มกำเลยนี่สวยงามเลย สวยงามเลยเก้าแต้มนี่พี่น้อง เก้าแต้มเบาๆ นี่ ฝากเป็นกำลังแห้งกำลังใจกำลังเซกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงก่อน หน่อยนึง ตัวนี้ของแท้พี่น้องหนูหวายเนี่ย สุดยอดเลยตัวนี้ หนึ่งบ่ได้10เนาะ เอาเดี๋ยวบ่าวพุดสิได้อำลาพระจากเพลงนี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายคลิปนี้จบเพลงนี้บ๊ายบาย บายเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์